ยังห่วงสิ่งใดอยู่ ห่วง ห่วงแม่นั่นล่ะ เออแต่ว่านั่นนี่เป็นการ บ่แม่นห่วงโดยตั้งเจตนาแรกเข้าใจบ่ เจตนาแรกก็คือว่าอยากมาหาเฮา เจตนานั่นคำว่าห่วงนั่น ก็เลยว่า จำภาพพระได้บ่ จำได้ นั่นแหละกรรมฐานเฮามันถึงแล้วไปโลดนั่น แล้วเฮ็ดจั่งใดสิซอยแม่ได้นี่แหละมันว่างคนว่างอันนี้บ่ได้เพราะว่ามันมีความอาลัยนั่นน่ะ บ่ว่าสิเรื่องใดก็สร้าง เออก็เลยสอนว่า อย่าไปอยาก ถ้าอยากแล้วเป็นทุกข์เบิด เอออยากแบบใดก็สร้าง เออ ตามธรรมดาแล้วธรรมชาติมันไหลไปของมัน เออคือความเกิดขึ้นเป็นความเป็น ธรรมชาติทุกของทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเบิดต้นไม้ภูเขาบุคคลสัตว์สิ่งของ ย่อมไหลเข้าไปสู่ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนย่อมไหลเข้าไปสู่ความเป็นอนิจจังอนัตตา แล้วเฮาอยาก บ่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงบ่อยากให้มันเสื่อมสลายสูญหายไป เฮาก็เลยเป็นทุกข์เพราะว่าเฮาฝืนธรรมชาติการปฏิบัติธรรมมันบ่ได้ยากเด้ อย่านำเข้า อย่าเอาออก เข้าใจบ่วะบ่เข้าใจ <laughs> เข้าใจบ่เข้าใจสินเจ้าเข้าใจบ่ อย่านำเข้ามาแล้วก็อย่าเอาออกไป แม้นความอยากในการสงบก็สร้างก็บ่ต้องอยากให้สงบ เออแล้วก็บ่ต้องอยากเอากิเลสออกดอก แค่รู้มันอยู่เป็นกลางๆว่า เออรู้ความเคลื่อนไหวของธรรมชาติสรรพสิ่งไหลลงสู่ความเป็นอนัตตา สูญสลายเบิด บ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนบ่เป็นไปได้ดังใจเฮา เออ